เราต้องอูไว้ก่อนไหมล่ะ
โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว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 
เป็นไรเนี่ย
ตกงาน
ตกงานหรอ
ใช่
แล้วไปทำอะไรมาเนี่ย ไปทำยังไงให้แบบสภาพมันตกงานแบบเนี้ย
เศรษฐกิจมันไม่ดีไง
หรอ
งานก็ไม่มีทำเนี่ยกะว่าจะไปหางานทำเนี่ย
แล้วทำไมนายไม่ลองปรึกษาคนรอบข้างหางานทำไง
มันปรึกษาแล้วนายลองหาดูดิ
เรา
หาย ดูสิตรงนี้มีใบสมัครงานด้วย นี่นี่ไงวิธีทำ ต้องลองทำดูซะแล้วแหละ
โอ้อันนี้คือไร่ของนายเหรอ
ใช่ไร่แรกของเราเอง
โอ้โห
นี่แหละที่เราทำอ่ะ ที่ว่าป่าสี่อย่างประโยชน์สามอย่าง เนี่ยเราทำเองแหละ
แล้วนายลงทุนไว้กี่บาทเนี่ยไอ้พวกเนี้ย
เราลงทุนไม่กี่บาทหรอกเราลงทุนไม่ถึงหมื่นเลยแล้วเรา เราให้มันขยายเอง
อ๋อ
เราก็เลยมีไร่อย่างนี้ไง
คือไอ้พวกเนี้ยคือจะถามตรงๆเลยนะไอ้พวกเนี้ยนายทำมากี่บาทอะคือแบบคือเลยแสนไหม
มันอยู่ที่ใจ เงินนะมันแค่เล็กน้อย เราก็แค่ทำไม่กี่อย่างอ่ะแล้วเราก็ปล่อยให้มันขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ
แล้ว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 ที่ทำไม่กี่อย่างเนี่ยเขาไอ้ให้แบบจ้างคนมาทำไหมไอ้พวกฟางขุดบ่อขุดน้ำเนี่ย
ทุกอย่างอ่ะเราทำเองรถเราก็มีเรามีทุกอย่าง
ทำเองหมดเลยเหรอ
ใช่
เชี่ย
เราก็แค่อันนี้นะไม่เชื่อนายลองดูดิ ลองดูดิ
แล้วนายแล้วนายทำมากี่วันเนี่ย
อันนี้เราทำเป็น นับจากวันนั้นที่เราตกงานประมาณสี่ห้าปีอ่ะ
อ๋อ วันนั้นใช่ไหม
วันวันวันนี้เราบอกว่าตอนที่เราติดบาคาร่าเราก็แค่ขายผักขาย อย่างนี้อ่ะ ห้าหกปีเราก็มีเงินคืนแล้วต้นไม้เราก็มีตั้งเยอะ